อยากจะถามคนไข้ตรงๆว่าคนไข้อยากแก้ไหมคะ ไขมันมันน้อย
ภายหลังอย่างเงี้ย
การตกแต่งตาเนี่ยมันจะเข้าขั้นยากโหดมาก
อืม
ปัญหาก็คือตาลึกเนาะ ชั้นตามี สาม สี่ ห้า ชั้น จากภาวะกล้ามเนื้อตาตรงนี้มันอ่อนแรงจัด
คือก็อยากทำอยู่ค่ะคุณหมอแต่ว่างบมันไม่พองบมันจำกัด
ก็จะ มันมัน เหมือนบ้านมันเอียงแล้วเราไม่ได้แก้ที่เสาเข็มของบ้านอะแต่ว่าหมอทำให้สวยงามเป็นปกติได้ แต่ความเท่ากันมันจะเหลื่อมกันนิดหน่อยตามกายภาพเรา เพราะเราตัดแค่หนัง
Dr. Vii Clinic.